สวัสดีค่ะพบกับซินแสไฮสุขณิษาวันนี้จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมว่าดวงของเดือนพฤษภาคมนี้เป็นยังไงบ้างนะคะชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงนี้นะคะชาวราศีกุมนะคะโอ้ยจะมีรายจ่ายเยอะนะเดือนพฤษภาคมนะคะมีโอกาสที่จะหมุนเงินนะคะรายจ่ายเยอะนะคะใช้จ่ายเงินเยอะด้วยนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะค่อนข้างที่จะวุ่นวายในการหาเงินหมุนเงินน่าดูเลยนะคะมีระวังด้วยนะชาวราศีกุมระวังเรื่องของการโดนหลอกด้วยการเอาเปรียบเสียเงินเสียทองด้วยนะคะระวังเรื่องของการ โดนหลอกด้วยระวังเรื่องของการหักหลัง การโกงด้วยนะคะการโดนโกงทำให้เสียเงินเสียทองด้วยนะคะชาวราศีกุมให้ระวังนะคะการงานนะคะชาวราศีกุมนะคะบางคนอาจจะได้ทำงานต่างประเทศนะคะบางคนอาจจะต้องมีการได้ปรับเปลี่ยนโยกย้ายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายงานใหม่นะคะที่ดีขึ้นแล้วก็ บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้ เดินทางบ่อยนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะแต่ว่างานก็โอเคนะไปได้เรื่อยๆค่ะ เรื่องของ ชาวราศีกุมนะคะก็จะมีโอกาสในเรื่องต่างๆเข้ามานะคะเข้ามาในบ้านนะคะบางคนก็อยากจะมีลูกก็มีโอกาสที่จะมีลูกนะคะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะบางคนอยากจะซื้อบ้านสร้างบ้านหรือจะซ่อมแซมบ้านนะคะบางคนอยากจะขายบ้านก็ได้ทำตามที่คิดไว้ตั้งใจไว้นะในช่วงเดือนพฤษภานะคะอยากจะขายบ้านก็ได้ขายอยากจะซื้อบ้านก็ได้ซื้ออยากจะซื้อรถก็ได้ซื้ออยากจะขายรถก็ได้ขายนะคะสิ่งที่ ชาวราศีกุมคิดไว้ตั้งใจไว้ก็ได้ทำดังที่คิดนะคะ ชาวราศีกุมนะคะความทุกข์ความเครียดก็วิตกกังวลในเรื่องของการงานนะบางคนก็วิตกกังวลมองหาช่องทางหางานเพื่อ งานที่ทำอยู่มันจะมั่นคงไหมบางคนก็อาจจะเครียดนะอาจจะมองหาอะไรที่ มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นหรือมีโอกาสที่ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็อาจจะมองหาช่องทางในเรื่องของการทำงานก็อาจจะเหมือนวางแผนอาจจะมีความเครียดความวิตกเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงนะคะแต่ว่าชาวราศีกุมก็เป็นคนเก่งมีความสามารถที่จะแก้ปัญหามีช่องทางออกเสมอ นะคะบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานนะคะได้สร้างบ้านหรือได้อะไรที่แบบ ที่คิดไว้ตั้งใจไว้ก็ประสบผลสำเร็จดีนะคะได้สร้างบ้านได้ซื้อบ้านได้มีครอบครัวได้แต่งงานอะไรที่โอเคนะคะ แต่ก็มีอุปสรรคมีปัญหาบ้างนะในช่วงเดือนกุมภานะคะบางคน ก็ให้ระวังเรื่องของความเครียดนะคะความกดดันจากคนรอบข้างการโดนหลอกการโดนเอาเปรียบทำให้เป็นคดีความกฎหมาย การขึ้นโรงพักนะคะให้ระวังด้วยนะคะให้ระวังเรื่องของการ ขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักแจ้งความนะคะบางทีก็ระวังเรื่องของการโดนโกงเงินเสียเงินเสียทองด้วยนะคะให้ระวังนะคะ ชาวราศีกุมนะคะมีโอกาสที่จะ เจรจานะคะจ้างว่าจ้างนะคะ เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้เงินก้อนจากการทำงานหรือมีการที่จะตกลงเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของการ ทำบ้านซื้อบ้านอะไรต่างๆมีโอกาสที่จะใช้เงินก้อนใหญ่ค่ะ สิ่งที่คิดไว้ก็ประสบผลสำเร็จนะ ในเรื่องของความรักของชาวราศีกุมระวังเรื่องของการโดนหลอกระวังเรื่องของมือที่2มือที่3เข้ามานะคะระวังเรื่องของการเลิกลากันด้วยนะคะในเรื่องของความรักความขัดแย้งกันระวังเรื่องของรักสามเศร้าด้วยค่ะในเรื่องของความรักก็ให้ระวังด้วยนะคะชาวราศีกุมค่ะ ชาวราศีกุมนะคะในเรื่องของการเงินนะคะเดือนพฤษภาคมเป็นยังไงบ้างค่ะ การเงินเนาะพฤษภาคมราศีกุม การเงินเป็นยังไงบ้างดีหรือไม่ดีนะคะ การเงินก็จะระวังเรื่องของการสูญเสียเงินด้วยนะเสียเงินทองแบบไม่คาดฝันนะแต่ก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะเงินจากการทำงานเงินจาก ทางไกลเงินจากต่างถิ่นต่างที่หรือต่างประเทศนะคะเงินจากคำว่าความสามารถของตัวเองนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินจากการทำมาหากินด้วยความสามารถของตัวเองนะคะก็ถือว่าการเงินก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็มีรายจ่ายมีอุปสรรคปัญหาที่ต้องแก้นะในเรื่องของการเงินอยู่ค่ะ แต่ก็สามารถแก้ได้มีทางออกนะ ในเรื่องของการเงินค่ะ ความรักนะคะราศีกุมค่ะความรักในเดือนพฤษภาเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักก็จะมีเสน่ห์หน่อยนะมีเขาเรียกว่าความรักซ้อนนะคะมีคนเข้ามารักมาชอบเยอะนะคะในช่วงเขาเรียกว่ามีเสน่ห์นะคะก็มี หนุ่มมีสาวอะไรเงี้ยเข้ามาจีบอยู่นะคะถ้าเป็น ผู้ชายก็จะมีเขาเรียกว่ามีคนเข้ามารักมาชอบอยู่นะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีเขาเรียกว่าอาเซียนะคะคนที่มีตังอะไรเงี้ยมารักมาชอบนะคะก็ถือว่าความรัก ก็ถือว่าโอเค นะคะไปได้เรื่อยๆนะคะก็ถือว่า ส่วนมากก็จะ ความรักของคุณก็ถือว่าโอเคแหละก็ถือว่าดีนะคะในช่วงนี้ในเรื่องของความรักก็ถือว่า ความรักก็ช่วยกันทำมาหากินนะคะก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะในเรื่องของความรักแต่ส่วนมากคุณก็จะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาทองการทำงานมากกว่าจะไม่ค่อยได้ใส่ใจในเรื่องของความรักมากเท่าไหร่นะบางทีก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่อยู่ด้วยกันเท่าไหร่นะคะในเรื่องของความรักก็แบบไปเรื่อยๆนะไม่ได้มีอะไรที่หวือหวามากมายค่ะในเรื่องของความรักค่ะ ในเรื่องโชคลาภเป็นยังไงราศีกุมโชคลาภมีไหม 2 3โชคลาภ โอ้โชคลาภไม่มีนะ โชคลาภต้องลุยนะคะ ก็คารวะต้อง ทำมาหากินเท่านั้นนะคะก็มีคนอุปถัมภ์บ้างนะคะคอยช่วยเหลือนะคะหรือเพศตรงข้ามคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะในเรื่องของโชคลาภยัง พวกถูกหวยฟุกๆอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยมีนะคะขอบคุณค่ะชาวราศีกุมค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ